ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งโลดเล่า กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะฮะ และสำหรับวันนี้ก็กลับมาในเรื่อง The Cuphead Show อีกแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และจะใครที่พร้อมแล้วก็ไป หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักและเปรียบเทียบแอนิเมชันเรื่องใหม่ของ Netflix อย่าง The Cuphead Show กับเกมต้นฉบับอย่าง Cuphead Don't Deal the Devil กันไปแล้ว ในตัวอย่างของ The Cuphead Show นั้น ก็ได้ปรากฏตัวละครผู้หญิงที่มีหัวเป็นถ้วยเหมือนกับ Cuphead และ Mugman แต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอมีความลับบางอย่างเก็บซ่อนเอาไว้อยู่ ซึ่งเราก็จะพาไปรู้จักกับเธอ และประวัติของเธอในเกมภาคต่างๆ ว่าจะเป็นอย่างไร และสำหรับตัวละครที่เรากำลังจะพูดถึงนั้นก็คือ Miss Chalice หญิงสาวที่มีหัวเป็นถ้วยสีเหลืองนั่นเอง โดยใน Cuphead Don't Deal with the Devil ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับนั้น เธอมีชื่อว่า The Legendary Chalice โดยมีลักษณะเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่มีหัวเป็นถ้วยสีเหลือง แต่มีการประดับตกแต่งที่คล้ายกับโบราณวัตถุ ซึ่งในเกมเธอนั้นเป็น เอ็น พี ซี ที่จะอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Mausoleum และด้วยความที่เธอเป็นวิญญาณที่จิตใจดีและยังเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เธอจึงพยายามไปหาพลังต่างๆ มาให้คัพเฮดและมาร์คแมนทำให้เธอต้องเข้าไปในสุสานจึงถูกผีท้องถิ่นในด่านจับขังเอาไว้ และเมื่อผู้เล่นเคลียร์ stage นี้จนจบ เธอก็จะออกมาจากที่คุมขัง และมอบ buff ที่มีชื่อว่า Super Art ให้กับผู้เล่น และในภาคที่มีชื่อว่า Cuphead The Delicious Last Course Miss Chalice ก็ปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอมาในร่างที่เป็นคน และผู้เล่นสามารถเลือกเธอเป็นตัวละครที่จะใช้เล่นได้ โดยเธอมีความสามารถพิเศษคือการสามารถกระโดดได้สองครั้งติดๆกัน โดยในภาคนี้ตัวละครมีภารกิจหลักที่ต้องทำคือ ช่วยเหลือเชฟซอฟเบเกอร์นั่นเอง และแล้วก็มาถึงในภาคของ The Cuphead Show Cuphead และ Mugman ก็ได้มาเจอกับ Miss Chalice ในโรงหนัง ขณะที่เธอกำลังกินป๊อปคอร์นและเอาขาขึ้นมาพาดบนพนักพิงที่นั่งหน้าเธออย่างสบายใจ ซึ่งคัพเฮดและมาร์คแมนก็คุยกันว่าทำไมเธอถึงสามารถทำให้คนอื่นเนี่ยมอบของให้เธอได้ และพวกเขาก็คิดว่าเธอน่าจะช่วยพวกเขาเอาคุกกี้ของ Elder Kettle ได้ แต่พวกเขาเนี่ยพูดดังเกินไปหน่อยทำให้คนในโรงหนังหันมาเตือนพวกเขา แต่เมื่อหันกลับมาอีกที Miss Chalice ก็ออกไปจากโรงหนังซะแล้ว แต่เมื่อพวกเขาออกตามมา ก็ไม่เจอเธอเหมือนกับว่าอยู่ๆเธอก็หายไปเฉยๆ แต่อยู่ๆก็มีมือพุ่งมาจับคัพเฮดและมาร์คแมน พร้อมกับลากเข้าไปชิดกำแพง ซึ่งเจ้าของมือนั้นก็คือ Miss Chalice นั่นเอง ซึ่งเธอก็ได้เค้นถามว่าพวกเขาทำงานให้ใคร แต่คัพเฮดและมาร์คแมนก็ปฏิเสธทำให้เธอต้องถามต่อว่าแอบตามมาทำไม ทั้งสองจึงสารภาพว่าพวกเขาต้องการจะรู้วิธี ที่ทำให้ได้ของจากคนอื่นมาทำให้ Miss Chalice แนะนำตัวกับพวกเขา แต่เธอก็แนะนำพวกเขาว่าอย่ามากับเธอเลยถ้าไม่อยากเดือดร้อน เพราะเธอไม่มีอะไรเลยนอกจากปัญหา ทำให้คัพเฮดรีบตะโกนออกมาทันทีว่า พวกเขาเนี่ยชอบการมีปัญหาทำให้ Ms.Chalice เนี่ยหันกลับมาพร้อมกับเรียกพวกเขาว่าน้องชาย และพูดว่าดูเหมือนเธอก็ได้เจอกับคนที่ชอบสร้างปัญหาซะแล้ว ซึ่งคัพเฮดก็ตอบรับอย่างเต็มอกเต็มใจ แต่เธอก็ได้พูดออกมาว่าหนึ่งอย่างที่พวกเขาควรจะรู้เกี่ยวกับเธอ ก็คือเธอนั้นทำงานโดยไม่มีคู่หู เพื่อน หรือใครและอะไรเลย นี่คือการฉายเดี่ยวบนเวทีของเธอทำให้คัพเฮดและมาร์คแมนเนี่ยผิดหวัง แต่เธอก็ได้พูดต่อว่า เรื่องราวของพวกเขานั้นน่าสนใจและเธอก็ชอบมากด้วย และแล้ว Ms.Chalice ก็กำลังทำอะไรบางอย่าง ก่อนที่เธอจะร้องเพลงและเต้นออกมา และบอกให้พวกเขาเนี่ยตั้งใจดูให้ดี ก่อนที่เธอจะร้องเพลงและเต้นออกมาว่า เธอเนี่ยเอาของจากคนอื่นมาได้อย่างไร พร้อมแสดงให้ดูไปด้วย และมันก็เป็นไปตามที่เธอบอกทุกอย่าง ก่อนที่เธอและสองพี่น้องนั้นจะวิ่งไปทั่วเมือง และขึ้นไปร่วมในขบวนพาเหรดของเมือง ก่อนที่ภาพจะตัดมาช่วงกลางคืน พวกเขาทั้งสามเนี่ยได้ล้มตัวลงนอนคุยบนพื้นหญ้าเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ซึ่ง Ms.Chalice ก็ได้พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่เคยอยู่ที่ไหนได้นานขนาดนี้เลย แต่พวกเขาสองพี่น้องเนี่ยอยู่ด้วยกันและสนุกมาก ทีนี้พวกเขาก็คงพร้อมสำหรับบททดสอบแล้วทำให้คัพเฮดและมาร์คแมนสะดุ้งตัวลุกขึ้นไปพร้อมกัน และตะโกนด้วยความตกใจว่าจะมีการทดสอบ แต่ Ms.Chalice ก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ เพราะมันอยู่ในสัญชาตญาณ ก่อนที่เธอจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังว่า สิ่งที่พวกเขาต้องทำนั้นก็แค่ผ่านการ์ดที่มีหมีตรงนั้นไปให้ได้ และเข้าไปข้างใน พวกเขาจะได้พบกับเซอร์ไพรส์สองพี่น้องเนี่ยจึงรีบวิ่งไป ก่อนจะเริ่มเต้นให้การ์ดดู แต่ก็ไม่ได้ผล และเขาก็เตรียมที่จะหยิบกระบองออกมา Ms.Chalice เห็นท่าไม่ดีจึงรีบเข้าไปช่วยทำให้การ์ดค่อยๆเก็บกระบอง ทั้งยังยิ้มออกมาและเปิดประตูให้พวกเขาเข้าไป เมื่อเข้าไปแล้ว Ms.Chalice ก็ชมว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ดีมาก ก่อนที่จะแสดงเซอร์ไพรส์ที่เตรียมให้ดู โดยเธอเปิดสวิตช์ต่างๆ ทำให้ทั้งสองพี่น้องรู้ว่าที่นี่คือโรงงานคุกกี้นั่นเอง และ Ms.Chalice ก็ยังพูดต่ออีกว่าเขาสามารถกินคุกกี้เท่าไหร่ก็ได้ในนี้ทำให้คัพเฮดและมักแมนดีใจมาก และเริ่มหยิบคุกกี้มากินกันอย่างอร็ดอร่อย แต่แล้วเสียงไซเรนด้านนอกก็ดังขึ้น จึงต้องรีบเตือนพวกเขาให้หนีเพราะตำรวจจะมาถึงแล้ว ด้วยความตกใจคัพเฮดและมักแมนจึงวิ่งชนเข้าหากันและสลบไป ในขณะเดียวกันตำรวจก็มาถึงและพยายามพังประตูเข้ามา แต่สองพี่น้องก็ยังไม่ฟื้น Ms.Chalice จึงกล่าวขอโทษและตัดสินใจทิ้งพวกเขาไว้ เพราะเธอไม่อยากถูกตำรวจจับก่อนที่เธอจะเดินเข้าไปใกล้กำแพง และแสดงให้เห็นว่าจริงๆ แล้วเธอนั้นเป็นวิญญาณ และทะลุกำแพงออกไป ซึ่งคัพเฮดและมาร์คแมนก็เพิ่งตื่นขึ้นมาพอดี ส่วนตำรวจก็พังประตูเข้ามาและจับกลุ่มพวกเขา และเรื่องราวการผจญภัยของคัพเฮดและมาร์คแมนจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะได้เจอกับ Ms.Chalice อีกหรือไม่ ต้องติดตามใน The Cuphead Show ทาง Netflix นะจ๊ะ กล่าวโดยสรุปคือในทุกภาคนั้น Ms.Chalice ก็ยังคงลักษณะนิสัยเดิมเอาไว้ คือเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และคอยช่วยสองพี่น้องคัพเฮดและมาร์คแมนมาโดยตลอดนั่นเอง และก็จบกันไปแล้วกับ Ms.Chalice ตัวละครจากเรื่อง The Cuphead Show นั่นเอง หากใครคิดว่าตัวละครไหนน่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไร